สวัสดีครับ ผมนาย Yotsakit Pitaktham เลขที่ 99 รายวิชา GE 001 จะมานำเสนอ Final Project ของดีบ้านฉันกันครับผม โดยของดีบ้านฉันที่ผมจะนำมานำเสนอในวันนี้นั้นคือ น้ำเงี้ยวเจียงฮาย หรือขนมจีนน้ำเงี้ยวของจังหวัดเชียงราย จังหวัดท้องถิ่นของผมนั่นเองนะครับ ที่มาและความสำคัญ เดิมทีนั้นน้ำเงี้ยวนั้นเป็นอาหารท้องถิ่นของทางภาคเหนือ ที่มีการนำดอกงิ้วมาประกอบอาหาร ร่วมกับพริกแกงที่ดัดแปลงมาจากน้ำพริกอ่อง และนิยมทานคู่กับขนมจีนหรือเส้นก๋วยเตี๋ยว และยังเป็นอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายครับ วัตถุประสงค์และสาเหตุที่เลือก เนื่องจากน้ำเงี้ยวนั้นเป็นอาหารท้องถิ่นที่หาทานได้ยาก และได้รับความสนใจจากผู้คนต่างแดนเป็นจำนวนมาก เราจึงต้องการการแก้ปัญหาตรงนี้ โดยการทำน้ำเงี้ยวสำเร็จรูปที่สามารถหาทานได้ทุกที่ทุกเวลากับทุกคนครับผม คุณค่าและความสำคัญ เป็นอาหารที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น ที่หาทานได้ยาก และมีรสชาติเป็นที่น่าจดจำแก่ผู้คนต่างแดนหรือคนที่ได้ลิ้มลองครับ แนวคิดที่เราได้มานะครับผม มาจากในยุคสมัยปัจจุบันที่คนเรานั้นมีการใช้ชีวิตที่เร่งรีบ และต้องการความสะดวกสบายมากที่สุด เราต้องการนำเสนออาหารท้องถิ่นของเรานั้น ซึ่งเดิมทีเป็นอาหารที่สามารถหาทานได้ยาก เราต้องการนำเสนอโดยที่ว่าเป็นอาหารที่สามารถทานง่าย ทานได้ทุกที่ ทานได้ทุกเวลา เหมาะสำหรับคนที่ในยุคปัจจุบันที่ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับตัวเอง หรือมีเวลาในการทานอาหารครับ แนวทางในการดำเนินงาน เราจะเริ่มจากการคัดสรรวัตถุดิบให้ได้ของดีและมีคุณภาพ นำมาผ่านการแปรรูปเพื่อให้สามารถคงสภาพและเก็บไว้ได้ พร้อมรับประทานในทุกที่ทุกเวลาครับ กระบวนการและวิธีการ 1. จัดเตรียมและคัดเลือกวัตถุดิบให้ได้คุณภาพ 2. แปรรูปวัตถุดิบ เริ่มจากการเตรียมเส้นขนมจีน ดอกงิ้ว และเครื่องเคียงต่างๆ นำไปแปรรูปผ่านการอบแห้งเพื่อให้สามารถคงสภาพได้ 3. บรรจุเครื่องแกงและพริกแกงต่างๆ และไม่ลืมที่จะไล่ความชื้นเพื่อคงสภาพของวัตถุดิบ 4. นำลงบรรจุภัณฑ์และสามารถเติมน้ำร้อนเพื่อสามารถรับประทานได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ จากการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้ เราสามารถนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่นำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับยุคสมัย และเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเองและท้องถิ่น และยังสามารถเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับคนต่างท้องที่ ให้ได้รับความรู้ และยังเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปครับ สุดท้ายนี้ผมขอจบการนำเสนอของดีบ้านฉัน น้ำเงี้ยวเจียงฮาย ไว้เพียงเท่านี้ครับ Merci beaucoup pour l'accueil. ขอบคุณครับ